เราอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบสาม นะครับ ในหน้านี้มีโจทย์ สาม ข้อที่เราจะต้องทำการแสดงวิธีทำ เป็นโจทย์เรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ร้อยละนะครับ ตั้งแต่เรื่องของเกษตรกรแบ่งที่ดินเดือนตุลาเนี่ยแม่ค้าขายไข่ไก่ แล้วก็แก้วตาออมเงินนะ ไปดูทีละข้อกันเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วเหมือนเดิมครับ ครูได้ทำโจทย์เอาไว้ และวิธีทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่า ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันมาได้ยังไงนะครับ วิธีทำก็จะตามนี้แค่สามบรรทัดก็เสร็จละ แต่ทีนี้เราจะเริ่มกันที่อ่านโจทย์ตีโจทย์กันก่อนนะครับ ในโจทย์ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกว่าเกษตรกรได้แบ่งที่ดิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาไปปลูกกล้วย เห็นไหมครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาไปปลูกกล้วย แสดงว่าที่ดินเขามีเยอะนะ ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องนึกถึงมีร้อยหนึ่งก่อนนะครับ แต่ทีนี้จากหนึ่งร้อยนั้นกันเอามา สิบสอง สำหรับปลูกกล้วยนะครับ ทีนี้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกว่าถ้าเกิดมีที่ดิน แสดงว่าอันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อย ครับ หนึ่งร้อย มีอยู่เท่าไหร่ครับ สี่พันหกร้อย ตารางวา เกษตรกรคำถามอยู่ตรงนี้ครับ ปลูกกล้วยกี่ตารางวา ถ้าเราแปลโจทย์มันก็คืออะไรครับ วิธีการทำของเราก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันหกร้อย นั่นเองครับ มันก็จะหมายถึง สิบสอง เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ สี่พันหกร้อย เนี่ย เท่ากับกี่ตารางวา ฉะนั้นของคืออะไรนะครับ ของคือคูณนะครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนเป็น สิบสอง ส่วนร้อย ของคือคูณ สี่พันหกร้อย อ่ะ มันก็จะเป็นวิธีคิดตามนี้ ซึ่งมันจะออกมาในส่วนของบรรทัดสุดท้าย เห็นไหม แต่เรามาแจงกันทีละข้อนะครับ ตามโจทย์ให้ข้อมูลมาเราเอามาใส่ทีละส่วนก่อน โจทย์บอกว่ามีที่ดินสำหรับปลูกกล้วยนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงนี้ครับ เอามาใส่ในบรรทัดแรก และมีที่ดินอยู่ สี่พันหกร้อย ตารางวา เอามาใส่เป็นข้อมูลลงไปในวิธีทำนะครับ ได้สองส่วนครบตามโจทย์แล้วครับ คำถามก็คือปลูกกล้วยกี่ตารางวาครับ เนี่ยไอการแบ่งเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี้ครับ ไปปลูกกล้วยกี่ตารางวา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือนี่ครับ เศษ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ของทั้งหมดครับ ของคือคูณนะครับ สี่พันหกร้อย นะครับ ของที่ดินทั้งหมดเท่ากับเท่านี้ คำตอบครูคิดออกมาได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง ตารางวานะครับ อ่า ตารางวา ตอบ ห้าร้อยห้าสิบสอง ตารางวาครับ ทันไหมครับ แปลงโจทย์ออกมานะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับปลูกกล้วย ตัว หกพัน เอ่อ สี่พันหกร้อย ตรงนี้มันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ มันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราต้องการที่จะคิดแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ฉะนั้นลองดูนะ ถ้าเราคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ บัญญัติไตรยางศ์มันก็คืออะไรครับ คิดออกมาว่า หนึ่งร้อยเปอร์ หนึ่งร้อย นะครับ คิดเป็น สิบสอง นะครับ ปลูกกล้วยอยู่ สิบสอง ถ้า หนึ่ง ก็คือ สิบสอง หาร หนึ่งร้อย ถ้า สี่พันหกร้อย นี่คิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะ ก็จะเป็น คูณด้วย สี่พันหกร้อย อ่า คิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้คำตอบแบบเดียวกันนั่นแหละ เพราะสุดท้ายแล้วมันคืออันเดียวกันครับ นี่ครับ โอเค มาดูข้อที่สองกันครับ เดือนตุลาครับ ย่อให้เห็นทั้งหมดก่อนนะครับ จะได้ตัวใหญ่พอให้อ่านได้นะครับ เดือนตุลาคมแม่ค้าขายไข่ไก่เพิ่มขึ้นนะครับ แสดงว่าจากเดิมมันขายได้เท่านี้นะ มัน มันขายได้เยอะขึ้นนะครับ เพิ่มสูงขึ้นจากเดือนที่แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเดือนกันยาแม่ค้าขายไข่ไก่ได้ สามหมื่นแปดร้อยสี่สิบ ฟอง เดือนตุลาแม่ค้าขายไข่ไก่ได้กี่ฟอง มันก็คืออะไรครับ ถ้าดูตรงนี้ ก็คือ ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย นั่นเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า ส่วนร้อยครับ ของคือคูณ แล้วก็ สามหมื่นแปดร้อย อ่ะ แปดร้อยสี่สิบ ตะกี้ครูพูดผิดปะ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย งี้ไหม จริงๆก็คือ สามหมื่นแปดร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นคำตอบของจำนวนฟองที่ขายได้นะครับ ขายได้กี่ฟองครับ ฉะนั้นเราเอาข้อมูลตามโจทย์มาครับ เดือนตุลาขายเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับคือตัวเดียวกัน และถ้าเดือนกันยานะครับ ขายได้เท่านี้ครับ นี่ครับ เดือนตุลาก็จะขายได้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนนี้ครับ ยี่สิบห้า ส่วนร้อยที่ครูแปลงออกมาครับ ของคือคูณครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไข่ไก่ตรงนี้ครับ สามหมื่น แปดร้อยสี่สิบ ลองคำนวณคำตอบออกมานะครับ ครูคิดได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ ฟอง นะครับ ดังนั้น เรายังตอบไม่ได้นะครับ เอาตัวนี้ไปตอบไม่ได้นะครับ เพราะมันบอกว่ามันเพิ่มขึ้น ก็ต้องเอาตรงนี้ไปบวกกับส่วนที่มันเพิ่มขึ้น นะครับ ตรงส่วนนี้ครับ เราก็จะได้คำตอบมา สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ฟองครับ สรุปคำตอบ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ฟองในข้อที่สองครับ ข้อที่สามครับ แก้วตาออมเงิน ถ้าดูคร่าวๆมันจะเป็นยังไงครับ ออมเงิน หกพันห้าร้อยยี่สิบ ถ้าต้นกล้าออมเงินได้น้อยกว่าแก้วตา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันห้าร้อย ถ้าอ่านโจทย์คร่าวๆนะ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันห้าร้อยยี่สิบ ที่สิ่งที่เราต้องคำนวณนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้าส่วนร้อย ของคือคูณ หกพันห้าร้อย แต่ทีเนี้ยไอ้ส่วนเนี้ยมันจะคิด เป็นคำตอบของเรื่องอะไร ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตรงนี้มันคือเงินที่น้อยกว่านะครับ ฉะนั้นคิดคำตอบออกมาแล้วเนี่ยเป็นปริมาณผลต่างนั่นเองว่ามันน้อยกว่ากัน เราจะต้องไปหาคำตอบของต้นกล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูวิธีการครับ ใส่ข้อมูลเข้าไปก่อน เราต้องการที่จะใส่ให้เหมือนข้ออื่นนะครับ งั้นเอาเปอร์เซ็นต์มาใส่ก่อนครับ ต้นกล้าออมเงินน้อยกว่าแก้วตาอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้ครับ เอามาจากโจทย์นะครับ แก้วตาออมเงินได้เท่านี้ครับ อันนี้คือเงินของแก้วตาดูให้ดีครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าต้นกล้าออมเงินได้น้อยกว่า คำตอบจะต้องได้น้อยกว่านี้นะ นะ คำตอบจะต้องได้น้อยกว่านี้ ต้องได้น้อยกว่าแก้วตานะครับ เมื่อคิดเสร็จแล้ว นะครับ นึกถึงความเป็นจริงนะครับ ตามโจทย์บอก ทีนี้ ต้นกล้าออมเงินได้น้อยกว่าแก้วตา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ร้อยละสิบห้า ก็คือเศษ สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ของ ของเงินของแก้วตาครับ ของคือคูณ แล้วก็เงินของแก้วตาคือ หกพันห้าร้อยยี่สิบ คิดออกมาได้อยู่ที่ เก้าร้อย เจ็ดสิบแปด บาท แต่ไม่ใช่คำตอบว่ามันนี่คือเงินออมของต้นกล้านะครับ แต่มันเป็นปริมาณที่น้อยกว่ากัน นะครับ ดังนั้นต้องเอาเงินออมของแก้วตามาตั้ง แล้วก็ลบด้วยปริมาณนี้ครับ ปริมาณที่บอกว่าน้อยกว่ากันนะครับ คือผลต่าง แล้วก็จะได้ตัวเลขออกมาคือ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสอง อันนี้คือเงินของต้นกล้า เช็คคำตอบนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละสิบห้านี่คือบอกว่าน้อยกว่า ไม่ใช่บอกว่าต้นกล้าออมได้กี่บาท บอกว่าได้น้อยกว่ากันนะครับ ดังนั้นนั่นหมายถึงว่าแก้วตาจะต้องเยอะกว่า เมื่อได้คำตอบของร้อยละสิบห้าของเท่าของ หกพันห้าร้อยยี่สิบ ก็เลยจะต้องเอามาตั้งลบกัน ถึงจะเป็นคำตอบของต้นกล้านะครับ สิ่งที่สังเกตข้อต่อมาก็คือคิดออกมาแล้วนะครับ แก้วตาจะต้องมีเงินมากกว่าต้นกล้า เพราะเขาบอกอยู่แล้วครับ ต้นกล้าน้อยกว่าแก้วตา ฉะนั้นดูครับแก้วตามีเท่านี้ และต้นกล้ามีเท่านี้ครับ ต้นกล้าน้อยกว่าแก้วตาจริงนะครับ ความสมเหตุสมผลมีนะครับ ดังนั้นข้อที่สามของเราสรุปคำตอบได้แล้วครับ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสอง บาท เป็นอันว่าเสร็จในหน้านี้ครับ